นี่คือกรอบเสื้อจาก Defense Thailand ครับ ให้คนขายมาติดให้ด้วยราคาเท่าไหร่นะคุณเอส
พันห้าห้าสิบรวมส่ง
พันห้าห้าสิบแต่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ อุ้ยอุ้ยเฉีย
โอเคครับ ถ้าไหนสนใจก็กรอบใส่โชว์เสื้อสวยๆนะ inbox เข้ามาสอบถามมาได้นะครับ ผมก็ราคาย่อมเยาต้องบอกว่าเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับผม อันนี้เป็นแบบสีพื้นมีให้เลือกคือสีขาว กรอบไม้กรอบดำแล้วก็สีแดง หรือว่าแถมยังมีพื้นหลังเป็นหญ้าเทียม พื้นหลังเป็นอยากใส่เป็นกำมะหยี่ก็บอกได้ทางร้านทำให้ได้หมดเลยนะครับผมก็ฝากไปด้วยครับ Defense Thailand ยังไงก็ทักมาสอบถามรายละเอียดได้
อันนี้ไม่รวมติด
ไม่ไม่รวมติดตั้งครับเพราะว่าโหถ้าอยู่เชียงใหม่ผมเข้าไปติดไม่ไหว
อันนี้ก็เป็นโซน โซนลายเซ็น จริงๆก็ไม่ได้อยากเอามาไว้ตรงโซนที่เราไม่ เดี๋ยวค่อยไปทำตรงนั้น โซนแบบทีมอื่นอะอยู่ตรงนู้น